สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับ วันนี้อาจจะมาเจอกับทุกคนเร็วกว่าเดิมหน่อยนึงนะฮะจะได้ตามข้อมูลข่าวสารกันได้ทันท่วงทีกันเนาะ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของการ test ในเมื่อวานนี้นะครับเป็นการ test รอบที่สองวันแรก เวลาเสร็จสิ้นการ test ไปตามเวลาในประเทศไทยประมาณตีหนึ่งไม่รู้ว่ามีใครตามติดหน้าจอเพื่อที่จะดูความเปลี่ยนแปลงดูตารางเวลากันบ้างไหมนะฮะยังไงก็ได้รับข้อมูลข่าวสารมาจากตรงไหนอย่างไรกันบ้างเนี่ยก็เอามาแชร์เอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในคอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยนะครับ <coughs> ยังคงเหลือการ test อยู่อีกสองวันนะครับก็คือคืนนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้ ตามเวลาท้องถิ่นที่กาตาร์นะฮะเขาจะเริ่ม test กันก็คือบ่ายสองถึงสามทุ่ม เมื่อเห็นรายละเอียดแบบนี้มันก็จะมีความแตกต่างทางด้านของสภาพอากาศใช่ไหมฮะ รอบบ่ายแล้วก็ประมาณสักหกโมงหนึ่งทุ่มอันนี้ ก็จะอุณหภูมิก็จะเริ่มเย็นลงดังนั้นก็เก็บข้อมูลกันเรียกว่าเต็มที่กันเลยทีเดียวนะสำหรับหลายทีมที่ยังคงมีสิ่งที่มันขาดขาดเกินเกินอยู่นะฮะยังควานหาต้นตอสาเหตุปัญหาข้อผิดพลาดของทีมเองยังไม่เจอเนี่ยก็เหลือสองวันสุดท้ายเท่านั้นก่อนที่จะ พักไปสองสัปดาห์แล้วก็ลงแข่งขันจริงๆสนามแรกนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด นะฮะไม่แน่ใจว่า พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก จะถ่ายทอดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้รอใกล้วันก่อนนี้ก่อนอาจจะมีการออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแต่ตอนนี้เหมือนยังเงียบๆอยู่เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวคุยถึงรายละเอียดสำหรับเมื่อวานก่อนนะฮะก็ <coughs> เป็นความยอดเยี่ยมของดูคาติอีกแล้วโดยนักแข่งหมายเลข สี่สิบสาม ครับแจ็ค มิลเลอร์ แจ็ค มิลเลอร์ก็เรียกว่าทำสถิติขึ้นมาใหม่ สถิตินี้ก็ทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด โดยโยฮันซาโก้ ก็ถือว่าซาโก้ก็เป็นส่วนหนึ่งของดูคาตินะครับอ่าเป็นอยู่อยู่ในทีมพราแม็กก็คืออยู่ในรั้วชายคาเดียวกันกับแจ็คนั่นแหละ <coughs> สถิติก็เรียกว่าซาโก้ทำไว้เมื่อสองปีกว่าๆที่แล้วคราวนี้ก็มาถูกทำลายโดยแจ็คมิลเลอร์ มันเป็น สถิติที่เรียกว่าสวยหรูงดงามมากนะครับหนึ่งนาที ห้าสิบสามจุดหนึ่งเนี่ยโอ้โห อลังการงานสร้างจริงๆแล้วก็ top speed ที่แจ็คบิดเข้ามาเนี่ยสามร้อยห้าสิบนิดๆมันก็เลยส่งผลให้เวลาต่อรอบโดยรวมของเขาเนี่ยเรียกว่าพุ่งลงมากดลงมาได้ต่ำขนาดนี้จนทำลายสถิติของซาโก้ไปในที่สุดนั่นแหละจริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเรามองตั้งแต่ช่วง test เริ่มต้นเลยนะครับมันก็จะมีอยู่สองคนที่โดดเด่นจริงๆ ก็คือแจ็คมิลเลอร์แล้วก็ฟาบิโอควาตาราโรของ Yamaha ที่ผลัดกันขึ้นผลัดกันนำอยู่ตลอดนะฮะเรียกว่าสองคนนี้ไม่ยอมกันเลยทีเดียวแต่พอในช่วงท้ายๆจริงๆนะครับกลายเป็นแจ็คมิลเลอร์ที่เฉือนมาต้องเรียกว่าเฉือนนิดเดียวจริงๆนะฮะคือแจ็คเนี่ยหนึ่งห้าสามจุดหนึ่ง ในขณะที่ แฟบเนี่ย หนึ่งห้าสามจุดสอง เรียกว่า ศูนย์จุดศูนย์แปด วินาที โอ้โห มองด้วยตาเปล่านี่แทบถ้าวิ่งมาพร้อมๆกันนี่ดูไม่ออกเลยฮะว่าใครเข้าเส้นชัยก่อนกัน แล้วก็ตามมาด้วยนักแข่ง Yamaha อีกคนนึงนะครับ นั่นก็คือมาร์วริวินยาเลสนะครับ ที่กดมาตามหลังแจ็คมาแค่เศษเสี้ยววินาทีเหมือนกัน เราได้เห็นความความยอดเยี่ยมของแจ็คมิลเลอร์แล้วเนี่ย รวมทั้งความยอดเยี่ยมของดูคาติคันอื่นๆด้วยนะฮะ สังเกตดูครับว่า top สิบเนี่ยที่กดกันเข้ามาเนี่ย เรียกว่ามีหลายค่ายหลายทีม ดูคาติเนี่ยจัดไปซะสามคันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นนักแข่งหน้าเก่านะครับ แจ็คมิลเลอร์ โยฮันซาโก้ก็ตามมาอันดับที่สี่นะครับ แล้วก็เปโก้มาอันดับที่เก้า ยิ่งเป็นรายของซาโก้เนี่ยน่าสนใจนะครับว่าแม้ว่าเขาจะไม่ได้เร็วที่สุดในเวลาต่อรอบเนี่ย แต่เหมือนสถิติอย่างไม่เป็นทางการตั้งแต่ test มาเนี่ย เขาจะเป็นคนที่บิดได้เร็วที่สุดว่างั้นประมาณ สามร้อยห้าสิบสอง กว่าๆ โอ้โห ก็คือแซงแจ็คในในเมื่อคืนนี้ไปอีก นั่นก็คือเขาเรียกว่าเป็นความน่ากลัวของดูคาติที่มีต่อทีมอื่นๆ แล้วก็ยังมีนักแข่งบางคนนะครับที่เรียกว่าทำเซอร์ไพรส์เราก็ต้องปรบมือให้ดังๆเหมือนกันนะฮะสองพี่น้องเอสปาการโรไม่ธรรมดาครับ โดยเฉพาะรายของจริงๆก็ทั้งสองคนนั่นแหละคือทั้งอเล็กเอสปาการโรหมายเลขสี่สิบเอ็ดนะฮะพารถอาร์พิเลียเนี่ยขึ้นมาติด top ห้า top หก ได้สบายเลยนะ หลังจากที่ผ่านพ้นการ test ไปใน สาม วันแรกนะครับ shakedown test แล้วก็การการ test สองอีกสองวันต่อมาเนี่ยอาจจะเหมือนเป็นลูกฟลุกหรือเปล่า แต่มาในเมื่อคืนนี้เขาก็เรียกว่าแสดงผลงานอีกแล้วนะฮะ โดยการบางบางช่วงเนี่ยเหมือนจะกดขึ้นมาในหัวแถวด้วยซ้ำนะฮะ แต่พอสรุปออกมาแล้วก็จบอันดับที่หก ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับอาร์พิเลียในปีนี้ แม้ว่า top speed เนี่ยอาจจะหายไปนิดนึงเมื่อเทียบกับรถเวอร์ชั่นเก่าของพวกเขาในปีที่แล้ว แล้วก็ต้องร้องว้าวอีกครั้งหนึ่งให้กับโพสปาการโร่ฮะนักแข่งหมายเลข สี่สิบสี่ ของ Repsol Honda หลายคนบอกว่าเอ๊ะสงสัยเขาจะปรับเนื้อปรับตัวได้เต็มที่แล้วมั้งก็คือเมื่อวันสองวันนี้ออกมาออกมาเปิดใจนะครับ เชิงถ่อมๆตัวแล้วว่ายังยอมรับว่าเครียดเหมือนกันนะ ยอมรับว่ากังวลอยู่เหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้ว่า limit อะไรต่างๆของรถ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ที่เขาเพิ่งควบมาได้แค่ไม่กี่วันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ดังนั้นก็คงจะต้องเรียนรู้อะไรไปอีกเยอะอยู่นะฮะ แต่ไงเมื่อคืนนี่กดมาคือบางช่วงนี่กดขึ้นหัวแถวเลยนะครับ ถือว่าทำเวลาได้ดีที่สุดของ Honda เลยทีเดียวนะ อีกคนหนึ่งนะครับของ Honda ที่โผล่มาก็คือนาคากามินะครับปิดท้ายด้วยอันดับที่สิบครับ ก็ไม่ธรรมดาแต่นาคากามิก็ไปไปพลาดล้มนะ แต่นักแข่งไม่เป็นไรฮะ สบายหายห่วง คือสอง Honda ของ แอล ซี อาร์ เนี่ยพลาดล้มไปทั้งคู่เลยนะครับอเล็กมาเกตก็เหมือนกันนะครับเปิดก่อนเพื่อนเลยตั้งแต่นู้นนะครับการ test รอบแรก แล้วก็ทีมแห่งแชมป์โลกครับ อันนี้ก็เกาะหลังกันมาติดๆนะฮะอันดับเจ็ดอันดับแปดก็คือจวนเมียกับอาเร็กลินส์ ก็ยังคงรักษา step นี้เอาไว้ สังเกตไปเลยนะครับว่าทั้งรินแล้วก็ทั้งเมียเนี่ย เขามักจะอยู่ใน อันดับ top สิบ ตลอดประมาณนี้แหละไม่ได้หวือหวานะครับ อาจจะมีบางช่วงที่แอบขึ้นมา สี่ ขึ้นมา ห้า บ้าง นะฮะแล้วก็ตกไปแต่ก็ก็ไม่เคยหายไปจากหน้าจอ สิบ อันดับแรก มันก็บ่งบอกให้เห็นนะฮะว่า เอ่อคือไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าทำตัวเลขเนี่ยให้แฟนๆเนี่ยได้กังวลได้ปวดเศียรเวียนเกล้าเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ทำตัวเลข ให้แฟนๆเนี่ยได้รู้สึกว่าอุ้ยมีลุ้นจังอุ้ยแบบว่าต้องมาดีแน่ๆเลยอะไรประมาณนี้ให้ตัวเลขมันมันอยู่ประมาณนี้นะครับ ไปลุ้นไปวัดใจกันเอาตอนแข่งจริงประมาณนั้นนะฮะ ทีมที่ต้องเรียกว่าอาจจะยังคงควานหาตัวเลขที่สวยๆงามๆยังไม่เจอครับก็คือ ทีม เค ที เอ็ม ทีมที่ชนะถึง สาม ครั้งในปีที่แล้ว แต่รู้สึกว่าเหมือนข่าวล่าสุดออกมานะฮะว่าเครื่องยนต์ใหม่ของพวกเขาเนี่ยจะเอามาใช้ในปีนี้แน่นอน ดังนั้นยังไม่แน่ใจนะครับว่าการ test ในเมื่อคืนนี้เนี่ย มันเป็นแบบไหนกันแน่ในส่วนของรายละเอียดของเครื่องยนต์ แต่ถ้าดูตัวเลขเวลานะครับ ถือว่า สอง คนจากทีม Factory โรงงานทั้งโอริเวล่าและก็ทั้งแบรดบินเดอร์เนี่ย ก็ยังถือว่าผลงานยังไม่ได้ว่าโดดเด่นขึ้นมา มันไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมาในการ test นะฮะ ที่ผ่านมาเราจะเห็นรายชื่อของสองคนนี้เนี่ยโผล่ขึ้นมาติด top สิบให้ได้ให้ได้ ให้ได้ลุ้นกันอยู่ แต่คราวนี้ปรากฏว่าไม่ฮะ รวมทั้งสองนักแข่งจาก เอส อาร์ ที Yamaha นะครับโมวิดาลี่เองก็ติดอันดับที่ สิบเอ็ด ในขณะที่รอสซี่ก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะฮะรู้สึกว่าจะจบอันดับที่ สิบสาม คือถ้ามองโดยรวมเนี่ยนะฮะ ยี่สิบแปด คนนะครับที่ไปลงทำการ test ในเมื่อวานนี้รวมทั้ง test rider ด้วยเนี่ย <coughs> มันก็จะมีคนที่บิดได้ หนึ่งห้าสามเนี่ยมีแค่อยู่ หก คนนะฮะ ไล่ตั้งแต่แจ็ค มิลเลอร์แล้วก็ไปสิ้นสุดที่อเล็กเอสปาการโรครับ หลังจากนั้นอันดับที่ เจ็ด ลงมาจนถึงอันดับที่ สิบเจ็ด เนี่ย อันนี้บิดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ คือถ้ามองตัวเลขแบบนี้เนี่ย ผมก็ถ้าถ้าเกิดว่าผมจะเชียร์ใครหรือว่าผมจะมีส่วนในการดูแลทีมไหนยังไงก็ตาม ผมว่าผมไม่ซีเรียสกับตัวเลขอย่างนี้นะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคู่คี่สูสีอยู่ถ้าเราวัดจาก เจ็ด ลงมา สิบเจ็ด เนี่ยตั้งเท่าไหร่ตั้ง สิบ กว่าคันนะฮะ test rider ก็คือของ Yamaha นี่ก็จะมีอยู่ สาม คนเลยนะฮะ คาร์ล คาสโรรู้สึกว่าคาสโร เราได้เห็นสีรถที่มันเปลี่ยนไปเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดเรื่องคาสโรนิดนึงนะฮะ บางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะคุณปุ้ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะคาสโรไปเอารถใครมาขับกัน <laughs> ก็มันเป็นรถ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ตัวแข่งของ Yamaha นั่นแหละฮะแต่สีสันลวดลายเนี่ยมันสะดุดตาก็เพราะว่ามันเป็นสีสัน รุ่น Limited ไม่ใช่ Limited พูดผิดรุ่น Special ก็คือรุ่นพิเศษครับ ไม่ใช่จะไปขายที่ไหนนะ Limited ได้ไง ก็ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีที่ Yamaha เนี่ยอยู่ในวงการ World จี พี หรือว่าวงการกลางปีเนี่ยมาแล้วนะครับ ตั้งแต่นู้นลงแข่งปีแรกยุค หกสิบ ฮะ ประมาณประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดังนั้นลายนี้ก็ใช้แข่งลวดลายแบบนี้แหละ ก็เลยเอามาใส่ในรถคาสโล ก็เลยดู เอ๊ะ เรานึกถึงใครฮะ รถสีขาวๆอย่างนี้ คงจะนึกถึง ซิกห้าแปด หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคาสโลจะมีโอกาสได้ลง wild card แล้วก็ด้วยรถสีนี้หรือเปล่า เอาก็ตามลุ้นกันอีกทีนะฮะ ก็นอกจากคาสโลแล้วก็จะมีนักแข่ง test rider สองคนนะครับจาก Yamaha แล้วก็จะเป็น test rider ของ เค ที เอ็ม ก็คือนักแข่งหมายเลข ยี่สิบหก นะฮะ นานี่เปโดซ่าก็ลงไปของ Ducati ก็มิเชลเพียโรก็ลงไปของซูซูกิก็ซินแวงเกวนโตลิก็ลงไปนะครับ <coughs> ก็เลยกลายเป็นรวมๆไปแล้วเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบแปด คน ทีนี้เมื่อเห็นตัวเลขเวลาแบบนี้ทุกคนรู้สึกอย่างไรบ้างฮะ รู้สึกว่ามันน่าจะคนนั้นน่าจะมาหรือเปล่า คนนี้เอ๊ะไม่น่าจะไหวหรือเปล่า ยังไงก็รู้สึกแบบไหนก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ ยกเหตุผลยกอะไรก็แล้วแต่มาแลกเปลี่ยนมาคุยกันได้ แต่สำหรับผมผมมองนะฮะว่ามันก็จะจะยังคงหาคำตอบในตรงนั้นไม่ได้ชัดเจนหรอกครับ คือสองวันที่จะถึงก็คือคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้เนี่ย น่าจะมีอะไรที่มันเด็ดๆกว่านี้อยู่ คือหลักๆเมื่อคืนที่เราได้เห็นความชัดเจนเนี่ยแต่ละทีมมักจะเอาแชสซีตัวใหม่กับตัวเก่าลงไป ลงไปเพื่อที่จะหาข้อแตกต่างสำคัญมากๆนะครับแชสซีเนี่ยเพราะว่ารถเนี่ยมันจะมีความเสถียร มันจะมีปัญหาในการเข้าโค้ง มันจะกินยางนะครับ หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ปัญหาต้นตอแรกๆจริงๆก็คือต้องมาจากแชสซีนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันมันไม่สมบูรณ์ไม่ perfect จริงๆเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในตอนแข่งจริงได้ แล้วก็นักแข่งหลายคนก็พยายามที่จะใช้เวลาเนี่ยในการลง test กับไอ้เจ้าแชสซีใหม่ๆเนี่ยเยอะ อย่างตัวอย่างที่เห็นได้เด่นชัดก็คือมาร์ค วินยาเลสนะครับ test ไปประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด รอบนะคนเดียว แต่ถ้ามองโดยรวมก็คือเขาจะวิ่งกันอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ รอบครับ วิ่งอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีนักแข่งอยู่คนนึงเป็น test rider อยู่คนนึงที่วิ่งไปแค่ สิบห้า รอบนะฮะ บอกว่าปวดคอว่าอย่างนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือสเตฟานบาเดล นักแข่ง test rider หมายเลข หก ของเรปโซฮอนด้าอ่ะก็ สิบห้า รอบก็คงจะเพียงพอสำหรับเขาแล้วนะฮะ แต่ก็ทำทำเวลาได้ดีอยู่ในในในช่วงในช่วงการ test ครั้งที่แล้วนะครับ แต่มาคราวนี้ก็ถือว่าชิงออกไปก่อนเนาะ ทีนี้เรามาดูแชสซีกันต่อนะฮะทุกคน คนที่รู้สึกว่าอาจจะรู้สึกดีกับแชสซีน่าจะเป็นทาง Yamaha ใช่ไหมเพราะว่า Yamaha ก็ดีขึ้นนะฮะ มองภาพรวมทั้งสองทีมเนี่ย แฟบเองแม้จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้แตกต่างเท่าไหร่นะกับแชสซีตัวปี สองพันสิบเก้า ที่เขาชอบที่เขาอยากได้เนี่ย แต่ มันก็สามารถที่จะทำให้เขาแข็งแกร่งจนเรียกว่าตามหลังแจ็ค มิลเลอร์ในแค่เสี้ยววินาทีจริงๆ เขาก็น่าจะพอใจตรงนั้นแล้วนะฮะ แล้วก็มาฟริกวินยาเลสนะครับ หลังจากที่การ test ครั้งที่แล้วไม่ได้ใช้แชสซีตัวใหม่เหมือนกับคนอื่นเขาเนี่ย คราวนี้ได้ใช้ฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือ ท็อปกันก็ไปใช้เวลาในการฝึกซ้อมนี่เยอะกับไอ้เจ้าแชสซีตัวใหม่ตัวนี้ นะ แล้วก็รอสซี่ครับวาเลนติโนรอสซี่เองก็อาจจะอันดับอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงการ test รอบที่ผ่านมา แต่คราวนี้ พ่อหมอก็รู้สึกว่าพอใจนะฮะที่หลายสิ่งหลายอย่างเริ่มที่จะเป็นบวกมากขึ้น แม้ว่าอันดับเวลาจะขยับขึ้นมาดีกว่าเดิมนะฮะ ก็คืออาจจะขยับมาจาก สี่ห้า อันดับขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มีตามหลังผู้นำได้ได้ได้ดีขึ้นเนี่ย แต่ รอสซี่เองก็ก็ก็มองนะฮะว่าเริ่มเริ่มเริ่มที่จะ เข้าที่เข้าทางแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ top speed ที่มันเพิ่มขึ้นก็ทำให้พ่อหมอยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> เราได้เห็นนะครับบางคนอาจจะบอกว่านี่ใช่รอสซี่เหรอคือบิดมาได้สามร้อยสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสาม ประมาณนั้นนะฮะใช่จริงๆฮะเมื่อคืนนี้ผมก็นั่งดูตัวเลขที่มันไล่หมุนๆกันไปเนี่ยผมเองก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะพ่อหมอบิดมาอะไรได้ขนาดนั้นนะครับก็ถือว่า top speed แม้ว่ามันจะตามหลังดูคาติอยู่ประมาณสิบกิโลกว่าๆเนี่ย แต่ มันก็ดีขึ้นเมื่อเทียบกับในช่วงการ test วันแรกที่เกิดขึ้นนะฮะผมก็เลยมองว่า Yamaha เองก็ถือว่าก้าวกระโดดอยู่เหมือนกัน แต่ทีมที่ ทีมที่ยังยังคงควานหาความลงตัวยังยังไม่เสร็จก็คืออย่างที่ผมบอกไปคือ เค ที เอ็ม นั่นแหละนะฮะ ดานิโลเปตุชีก็ไปพลาดล้ม นะฮะแต่แต่นักแข่งก็ไม่เป็นไรหรอกวันก่อนนู้นแบรดบินเดอร์ไปพลาดนะครับคราวนี้มาลงที่เทคทรี ก็เลยทำให้เวลาของพวกเขาโดยโดยรวมเนี่ย อาจจะอาจจะถึงยังถือว่า ทำให้ เอฟ ซี ค่ายส้มเนี่ยยัง อกสั่นขวัญแขวนกันอยู่นะฮะ มีทีมไหนที่น่าจะมีลุ้นอีกนะครับ rookie หน้าใหม่เป็นอย่างไรกันบ้างสามคน สามคนก็ตอนนี้เหมือนเวลาจะจะหลอกว่าเวลา drop ลงมันก็ไม่ใช่นะคือเขาก็ทำได้ดี ทำได้ดีทำได้เทียบเท่าหรืออาจจะมากกว่าอาจจะดีกว่าของเดิมเมื่อครั้งที่แล้วนั่นแหละแต่มันเพียงแต่มีนักแข่งบางคนเนี่ยที่เป็นนักแข่งรุ่นพี่เนี่ยเขาขยับเวลาขึ้นมา ก็เลยบีบให้อันดับของพวกเขาเนี่ยร่วงลงไปนะครับ ถ้ามองโดยรวมนั่นก็คือคนที่ยังยังน่าเป็นห่วงกว่าใครเพื่อนก็คือลูก้ามารินี เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือลูก้าเองก็ มีปัญหาในส่วนของ setting ท่านั่งนะครับ เห็นเขาบ่นอยู่แต่ไม่รู้ว่า มันยังคงควานหา setting ที่มันลงตัวที่ทำให้เขาขับขี่โดยธรรมชาติที่สุดไม่ได้หรือเปล่านะฮะ แต่อย่างอย่างว่านะมันมันมันก็ด้วยความที่ขึ้นมาปีแรกทุกคนมันก็มักจะเป็นกันอย่างนี้แหละ ยังยังไม่ได้ชัดเจนนะฮะ แล้วก็ มีทีมไหนอีกบ้างที่ที่ยังไม่ได้พูดถึงนะฮะ เอ๊ะก็อ่ะน่าจะสรุปรวบยอดโดยรวมแล้วนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าสองวันจากนี้เนี่ยจะมี item เสริมอะไรเข้ามาสำหรับนักแข่งที่ยังคงควานหาสิ่งที่เป็นฟอร์มที่เจ๋งที่สุดของตัวเองยังไม่เจอนะฮะหรือนักแข่งที่ซ้อมมาดีในการ test ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วก็ตั้งแต่คืนเมื่อวานนี้เนี่ยจะรักษา step ได้มากน้อยเพียงใดนะครับคืนนี้ก็มามามารับชมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับใครที่ถามผมมานะครับว่าจะไปดูตารางเวลาได้อย่างไรเนี่ยก็คงจะต้องซื้อแพ็กเกจของทางดอน่าเขานะครับถ้าจะดูแค่สกอร์เวลารายละเอียดเรื่องของเวลาเนี่ยอันนี้ประมาณประมาณแปดร้อยบาทนะฮะซื้อซื้อได้แต่ถ้าใครอยากจะดู วิดีโอสดๆเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือจ่ายประมาณ หกพัน บาทก็จะได้ติดตาม เห็นนักแข่งเนี่ยตัวตัวเป็นเนี่ยเขาวิ่งในสนามนะครับอ่ะเลือกเอา <laughs> ว่าจะเสีย แปดพัน หรือจะเสีย อ่ะหรือจะเสีย หกพัน หรือจะเสีย แปดร้อย หรือจะมานั่งคุยกันกับผมในอีกวันต่อไปหลังจากการ test อันนี้ก็จะได้ข้อมูลมาเหมือนกันนะทุกคนอาจจะขาดตกบกพร่องบ้างอาจจะไม่ครบตรงไหนยังไงก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวไปเพิ่มไปเสริมกันในคอมเมนต์แล้วกันนะฮะทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ